ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dread Out Demo ครับ ซึ่งภาพ part นี้ครับเป็น โหมดทดลองเล่นก่อนนะครับถ้ามันสนุกยังไงก็ผมจะซื้อมาเล่นนะครับ ซึ่งเกมนี้เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเห็นผี แล้ว เป็น สามารถถ่ายรูปติดวิญญาณได้ ปุ่ม control ก็ง่ายมากเลยครับ W S A D ถ้ากด shift ไปด้วยจะถือเป็นการวิ่งครับ ถ้ากด E คือเป็นการ action กับสิ่งของ เราจะสวมบทบาทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลินดา แล้วมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อไอล่า หรือไม่ก็อีหลา <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เสียงโทรศัพท์มาแต่ไกลเลย แป๊บนะ อันนี้ไงโทรศัพท์ โอ้โห พูดถึงไอล่าปุ๊บมาปั๊บเลย อุ้ย อะไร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 เกิดอะไรขึ้น คงไม่มีอะไรมั้ง เอ้ย มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่มี มันไม่มีอะไร วิธีกำจัดผีก็ กด คลิกขวา เป็นการถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเขาเปิดประตูก่อน <coughs> โอ้ ไอล่า หวัดดี เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไอล่า ถ้าเธอเป็นไรฉันจะเรียกแกว่าอีหลาเลย คอยดูเถอะ เอ้ย ลินดา เป็นไร อย่านะ อือหือ ผีมาแล้ว คือถ้าขอบออกแดงๆแสดงว่าผีมาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ขอตัวหนีแป๊บ ผี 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 ถ่ายรัวๆ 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 รัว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  โอเค ผีไปละ เดี๋ยวเราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนนะฮะ บรรยากาศนี่แบบสยองใช้ได้ ถ่ายรัวๆ ถ้ามันมีสิ่งของให้เก็บหรือมีประตูลับมันจะขึ้นขอบสีขาวครับ แถวนี้คงไม่มีผีหรอกมั้ง อ้าวทางตัน น่าจะมีประตูลับ เฮ้ยนี่ไงประตูลับ เข้าไปเลย โอ้โห ตอนนี้มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง สวยมากเลย ว้าย เครื่องชามสังคโลกหล่น ใจเย็นๆ เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเรา ไอล่า อย่า อ้าว หาย ไอล่า เธอโดนผีสิงแล้วใช่ปะเนี่ย ฉันรู้ว่าเธอโดนผีสิงใช่ไหม โอ้โห มีตุ๊กตา teddy bear สวยจัง อาจจะ ไอล่า เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ตอนนี้ผมขออนุญาตถ่ายรัวๆ ไอล่า ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค ไอล่าเขาไม่เป็นไร เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ เราควรตอบมันไปยังไงดี มันมีสองข้อช้อย เธอเป็นใคร เธอไม่ใช่เพื่อนเธอ แล้วก็อันที่สอง ฉันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน แต่เราต้องออกจากที่นี่ เอาอันสองแล้วกัน นี่เธอเดินตามฉันมาเลย โอเค โอ้ไอล่า เธอวิ่งเร็วมาก ตอนนี้กูตามไม่ทันเลยครับ มึงอยู่ไหน ไอล่า ไอล่า อยู่ไหน เฮ้ย ประตูปิดเองได้ ผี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 จ๋าผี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  ตายเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ ตอนนี้เราอยู่บนสวรรค์ชั้นหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกกลัวผีมาก หวังว่าคงไม่มีอีกนะ โคตรกลัว ที่นี่ที่เดิม มีผีไหม ไม่มีนะ แล้วตอนนี้อีลาไปไหนแล้วนั่นน่ะ อีลา รอด้วย ตอนนี้ผมจะเรียกมันว่าอีลาละ โคตรรำคาญ ชื่อมันคือแบบอ่านยากมากเลย อีลาอยู่ไหน โอ้โห อีลา มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ อีลา เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ เธอนั่นแหละที่ควรออกไปจากตรงนี้ เอากุญแจออกไปแล้ววิ่งหนีออกไป เธอมีกุญแจแล้วทำไมเธอไม่หนีก่อนล่ะ แล้วเธอมาทิ้งฉันให้อยู่กับผีเนี่ยนะ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว ด้านนอกบรรยากาศนี่ โอ้โห ฟ้าผ่า สวยงาม เทียน คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะ คือแบบบรรยากาศใช้ได้มาก เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไร ตัวอะไร ตอนนี้รู้สึกงงกับหนทางมาก คนฝังศพนี่ก็ฝังศพได้สวยดีนะ แล้วจะออกไปทางไหนล่ะนั่นน่ะ โอเค อยู่ตรงนั้น แล้วมันจะให้เราวิ่งไปทางไหนอะแค่นั้นแหละ อู้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ถ่ายรัวๆ รู้สึกว่าตอนนี้มืดมาก นั่นไงนั่นไง ตอนนี้มีเทียนอยู่3เทียน แล้วมีเทียนอันหนึ่งที่ถูกจุด สงสัยเราต้องจุดเทียนให้ครบอะ ใช่ปะ คือตอนนี้บรรยากาศอย่างมืด คงไม่มีตัวอะไรออกมานะ โคตรกลัว ตอนเนี้ย คือตอนนี้กลัวอย่างหนึ่งก็คือผีมันจะออกมาจากหลุมเนี่ยแหละ โคตรกลัวตอนเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าครับว่าตอนนี้มันจะให้เราทำอะไร ผี มึงอยู่ไหน ออกมา ผี ผี ตอนนี้หนูกลัวแล้วผี กลัวแล้วผี กลัวแล้ว ผีอ่ะ ตอนนี้กลัวแล้ว รัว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  โอ้ตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ ผีมาด้านหลังก็ไม่บอกกูเลย ตอนนี้เรากำลังเดินไปหนทางอันแสนสว่าง เดิน เดินเดินวิ่งวิ่ง ผมอยากรู้ลินดามันไม่เหนื่อยเหรอวิ่งตลอด ตอนนี้ตัวลินดาขาวมาก บอกเลย เธอโดนออร่าจากสวรรค์มาใช่ปะ แสบตาแป๊บ เดี๋ยวเตรียมกล้องไว้แป๊บ โว้ยอยู่นี่ก็ไม่พอ อีผี มาให้กูถ่ายเลย กูรู้ ฉันรู้ว่านายขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ใช่ปะ เฮ้ยใจเย็นๆผี ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆผี ตอนนี้ผมขอถ่ายรัวๆ ถ่ายรัวๆ โอ้โห ถ่ายอีกแล้ว เครียด คือจะตายอีกกี่รอบ ต้องการคำถามแค่นั้น คือขอบอกเลยคลิปนี้ยาวมาก เดี๋ยว เฮ้ย ตอนนี้ผมไม่เห็น เนี่ยไง นึกว่าหายไปไหน ลินดา เธอวิ่งเข้าไปออร่าเลยนะ เธอจะได้เกิดใหม่ แล้วคือเวลาถ่ายรูปผีนี่เธอต้องกดเร็วกว่านี้หน่อยนะ ลินดา ฉันเป็นห่วงเธอมากเลย วิ่งเข้าไปลินดาเร็วๆด่วน คือโคตรเกลียดผีตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวขอเตรียมกล้องก่อน เว้ยผีผีผี เดี๋ยวขอหนีก่อน ใจเย็นๆนะผี อือหือตัวใหญ่มากเฮ้ยผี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 ใจเย็นๆ โอ้ ตอนนี้ผีได้ชิเหงเก๋ไปแล้วหนึ่งตัว คือมันให้ทำอะไรต่อก็เห็นมีแต่ผีเนี่ย คือเราต้องเดินไปไหน แต่ถ้ามีสัญญาณแดงๆเมื่อไหร่ ผมขอเตรียมกล้องก่อนนะ คือตอนนี้โคตรกลัว หรือว่ามันต้องถ่ายผีให้ครบตามจำนวนเทียนวะ ตอนนี้เราเดินอย่างสบายใจเฉิบ คือมันจะให้เราทำไงต่อไป ก็ยังไม่รู้ ตอนนี้เทียนได้ติดครบหมดแล้ว แล้วมันให้เราทำไงอะ ถ่ายเหรอ อ่ะ ถ่ายก็ถ่าย ตอนนี้เทียนดับแล้ว ตอนนี้ผีได้ฟื้นมา ลินดา เธอฝันใช่ไหมเนี่ย ดีนะที่เธอฝัน ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่เธอตายตั้งแต่แรกละ นี่ไง ไอล่า สวัสดี ไอล่า ก็จบไปอย่างด้วยดี สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ถ้าเก็บตังค์ซื้อได้เมื่อไหร่นะ จะซื้อมาเล่นต่อ
อูตาจะว่าหยัง อูตา
ตาจะอ้วน ตาจะอ้วน
มันเป็นหยัง ผิดกฎหมายบ่